ครับวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็นการสอนวิธีการติดตั้งนะครับ Joomla นะครับเมื่อลูกค้าได้ รับเว็บไซต์ของเราไปแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีความประสงค์ที่จะติดตั้ง Joomla ด้วยตัวเองนะครับอาจจะเป็นลูกค้าที่มี hosting ของตัวเองนะครับและต้องการติดตั้งนะครับในเบื้องต้น BlessWebDesign ของเราเนี่ยจะทำการส่งไฟล์ไปให้ สอง ไฟล์นะครับก็คือไฟล์ที่เป็น zip นะครับอันนี้เป็นไฟล์ zip นะครับกับอีกไฟล์เป็น เอส คิว แอล นะครับเป็นฐานข้อมูล นะครับเบื้องต้นเนี่ยลูกค้าต้องใช้ไฟล์ zip ก่อนนะครับเว็บไฟล์ zip เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่รวมเอาทุกอย่างที่อยู่ในเว็บไซต์ Joomla ทั้งหมดนะครับวิธีการก็คือลูกค้าต้องทำงานกับ hosting นะครับในส่วนนี้นะครับคงต้องมีความรู้เรื่องนี้นิดนึงนะครับลูกค้า ให้ทำการล็อกอินเข้า host ของตัวเองนะครับ แล้วก็ ทำการโยนไฟล์ตรงนี้นะครับโยนไฟล์ชุดนี้เนี่ยผ่านทาง เอฟ ที พี นะครับ โอเคพอดีผมมีการตั้งค่า เอฟ ที พี ไว้เรียบร้อยนะครับ ผมล็อกอินเข้าสู่ เอฟ ที พี ของผมนะครับ เข้าไปที่แฟ้มที่ผมจะเอางานชิ้นนี้ลงนะครับ โอเคผมจะเอาลงแฟ้มนี้นะครับ ผมโยนใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็รอสักครู่นะครับ ครับโอเคนะครับตอนนี้เราโยนไฟล์ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเข้ามาสู่ระบบ hosting ของลูกค้านะครับ ตอนนี้ผมทำการล็อกอินเดี๋ยวผม log out ก่อนละกันนะครับ จะได้ทำไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคอันนี้คือระบบ hosting นะครับของลูกค้านะครับให้ทำการล็อกอินด้วยชื่อของท่านนะครับเข้ามานะครับ โอเคเข้ามาให้เข้ามาที่โดเมนของท่านนะครับแล้วก็ สร้างฐานข้อมูลนะครับหรือ MySQL นะครับ โอเคผมจะสร้างฐานข้อมูลใหม่นะครับ ตั้งชื่อฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ตั้ง username นะครับ โดยปกติแล้วทางผมจะตั้งชื่อ ของ database แล้วก็ username เหมือนกันนะครับเพื่อจะได้ไม่ไม่สับสนนะครับ ใส่รหัสนะครับ ครับโอเคจากนั้น create นะครับ โอเคเมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ไฟล์ที่เราโยนเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเราต้องไปทำการคลาย zip ไฟล์ตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอเคผมไปที่ File Manager นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ไปที่ File Manager ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับให้ทำการ หานะครับว่า ไฟล์ที่เราส่งไปเนี่ยอยู่ที่แฟ้มไหนนะครับ โอเคผมใส่เข้ามาลึกนิดนึงนะครับ เนื่องจากผมสร้างตัวอย่างเนี่ยจากเว็บไซต์ที่เป็น subdomain นะครับเพราะนั้นอาจจะเข้าลึกนิดนึงนะครับ ลูกค้าก็สามารถใส่ลงใน แฟ้มของท่านได้เลยนะครับโอเคตอนนี้มาแล้วนะครับผมสั่ง extract นะครับตรงนี้จะมีคำสั่ง extract เมื่อ extract แล้วก็จะทำการคลาย zip ออกมาทั้งหมดนะครับ โอเคสั่ง extract อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกลับไปที่ โอเคนี่ไฟล์มาทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้มาเปิด domain name ที่ที่ลูกค้าตั้งเอาไว้นะครับ โอเคอันนี้ผมตั้งชื่อไว้แบบนี้นะครับเป็น subdomain นะครับ โอเค ตอนนี้เข้ามาสู่หน้าติดตั้งนะครับ โอเค เราก็จะพบหน้านี้นะครับ เป็นหน้า Akeeba นะครับ Installer Backup Installer นะครับ โอเค เมื่อเห็นแบบนี้แล้วก็ให้กดถัดไปนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาใส่รายละเอียดกันนะครับ ชื่อ host นะครับ ของผมเป็นชื่อว่า localhost นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคนะครับ รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ชื่อฐานข้อมูล อันนี้เป็นรหัสผ่านของชื่อผู้ใช้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ข้างล่างนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ ไม่เป็นไร กดถัดไปนะครับ จะทำการเอ่อ restore ขึ้นมานะครับ โอเค นี่เสร็จแล้วนะครับ กดโอเคอ่ะทีนี้ก็จะมาให้ตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็ใส่รายละเอียดของเว็บไซต์ท่านลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่อยู่อีเมลของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็อีเมลส่งโดยชื่อว่าอะไรนะครับ โอเค นอกนั้นก็มาลองตรวจสอบอีกสักทีก็ได้นะครับ โอเค ตรงนี้เห็นไหมฮะ อีเมลมันผิดไปนิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันอื่นไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ กดถัดไปนะครับ โอเค ทีนี้เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะให้ทำการ remove นะครับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า installation ออกนะครับ วิธีการ remove ก็คือเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ File Manager นะครับ installation จะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าใครอยากลบทิ้งก็คือกดติ๊กถูกแล้วก็ลบทิ้งเลยนะครับ สั่ง delete เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังอยากจะเก็บไว้อยู่เผื่อได้ใช้อะไรอย่างนี้นะครับ ให้กดตรงนี้แล้วก็สั่ง rename นะครับ ก็ rename เป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ อย่างผมชอบใส่ขีดด้านท้ายนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูเว็บไซต์ของเรานะครับ ผมเอา installation นี้ออกนะครับ โอเคนะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเรียกว่า restore นะครับ ตัวเว็บไซต์ขึ้นมาใช้งานนะครับ ผมลองทดสอบด้วยการเข้าสู่ระบบด้านหลังนะครับนะครับ เข้าได้ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการส่งมอบไฟล์งานของเรานะครับ ซึ่งเราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าในการได้รับไฟล์ไปนะครับ ไม่ต้องไปทำการเขาเรียกว่าตั้งค่าหรือ setup ต่างๆ อะไรให้ยุ่งยากนะครับ สามารถทำได้ผ่านขั้นตอนเดียวนะครับ แต่เนื่องจากว่ามีลูกค้าบางท่านนะครับที่ค่อนข้างเรียกว่ามีความเป็น professional นะครับ ก็อาจจะต้องการไฟล์ที่เป็น เอส คิว แอล ไปเลยนะครับ เพื่อไปผูกเขาเรียกว่าไปผูกเชื่อมโยงฐานข้อมูลเอาเลยนะครับ ซึ่งก็จะสะดวกสำหรับคนที่ทำเป็นนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ชำนาญนักนะครับ วิธีนี้ก็ง่ายนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าติดตั้งได้สะดวกนะครับ ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถเมลมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามที่เราได้นะครับ